มันจะมีช่องวันที่นะครับสำหรับลง ปีเดือนและวันที่ที่เกิดรายการค้านะครับ ช่องนี้นะครับ ช่องรายการก็คือให้เราลงชื่อบัญชีนะครับ ช่องเลขที่บัญชีก็คือลงเลขที่บัญชีที่ผมได้เคยอธิบายไปในตัวอย่างขั้นต้นนะครับ เดบิตและเครดิตนะครับ นี่คือช่องเดบิตและเครดิตก็คือลงตัวเงินนะครับ ถ้าเกิดตัวเงินอยู่ด้านเดบิตก็ลงช่องนี้ ถ้าเกิดตัวเงินอยู่ด้านเครดิตก็ลงช่องนี้นะครับ นี่ก็คือรูปแบบนะครับของสมุดรายวันทั่วไปนะครับ เมื่อเราเข้าใจถึงรูปแบบมันแล้วนะครับ คราวนี้เราจะนำรายการค้านะครับที่เกิดขึ้นมาลงในสมุดรายวันทั่วไป โดยผมจะนำรายการค้าของนายสมโพธนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเปิดร้านซักรีดนะครับในปี 25x1 มาลงรายการค้า สำหรับเดือนสิงหาคมนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับรายการค้าเริ่มต้นของเขาก็คือ เขาได้นำเงินสดมาลงทุนนะครับ 200,424 นะครับ เริ่มต้นเลยแล้วก็เขียนพศก่อนนะครับ 25x1 เดือนสิงหาคมนะครับสอเสือจุดคอควาย วันที่ 1 เขานำเงินสดมาลงทุนนะครับ การที่เขานำเงินสดมาลงทุนทำให้เงินสดในกิจการซักรีดของเขาเพิ่มขึ้น เงินสดเพิ่มขึ้นอยู่ด้านเดบิตนะครับ จึงเดบิตด้วยเงินสด ด้วยยอดที่เขานำมาลงทุนนะครับ 200,424 นะครับ ตัวเงินมันอยู่ด้านเดบิตนะครับ เรากำลังทำด้านเดบิตกันอยู่นะครับ ก็ต้องใส่ในช่องเดบิตนะครับ ต่อไปนะครับ การที่เขานำเงินสดมาลงทุนทำให้ทุนในกิจการเพิ่มขึ้น ทุนเพิ่มอยู่ด้านเครดิต เราจึงเครดิตนะครับ ผมจึงเยื้องออกมานิดนึงนะครับสำหรับด้านเครดิต และเขียนทุน นาย สมโพธ อยู่ด้านเครดิตนะครับ ก็เอาตัวเลขไปใส่ด้านเครดิต 200,424 นะครับ และเราก็ควรจะต้องอธิบายด้วยว่าเหตุผลที่เราลงเดบิตเงินสดและเครดิตทุนนายสมโพธนั้นเพราะอะไรนะครับ เราต้องอธิบายรายการค้านะครับ ผมก็จะเขียนวงเล็บข้างล่างว่า นายสมโพธ นำเงินสด มาลงทุน ในแต่ละวันนะครับ เราจะต้องอธิบายรายการค้าด้วยเสมอนะครับ และผมก็ขีดเส้นจบนะครับสำหรับรายการวันที่ 1 ต่อไปนะครับวันที่ 2 กิจการสมโพธิซักรีดนะครับ ได้มีการจ่ายค่าเช่าร้าน 8,000 บาท การจ่ายค่าเช่าร้านนั้นถือเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการ เมื่อเป็นค่าใช้จ่ายจะต้องลงทางด้านเดบิตนะครับ เราจึงเดบิตด้วยค่าเช่าร้าน 8,000 บาทนะครับด้านเดบิต ค่าเช่าร้านที่เราจ่ายไปเราจ่ายเป็นเงินสดดังนั้นเงินสดในกิจการลดลงนะครับเงินสดเป็นสินทรัพย์เวลาลดลงจึงอยู่ทางด้านเครดิต จึงเครดิตด้วยเงินสดนะครับ ด้วยยอด 8,000 และก็อธิบายรายการค้านะครับว่า จ่าย ค่าเช่าร้าน เป็นเงินสด จบวันที่2นะครับ มาดูวันต่อไปนะครับก็คือวันที่3สมโภชซักรีดนะครับเขาได้ซื้อเครื่องซักผ้า2เครื่องนะครับเครื่องละ 50,000 บาทเป็นเงินเชื่อจากร้านสมพร จากรายการค้าตรงนี้นะครับก็ทราบว่าเราได้เครื่องซักผ้ามานะครับซึ่งเครื่องซักผ้าตรงนี้นะครับเราจะเรียกชื่อมันว่าเครื่องใช้ในการซักรีดนะครับเราได้สินทรัพย์เพิ่มเข้ามาดังนั้นเมื่อได้มันเพิ่มเข้ามาเราจึงเดบิตนะครับ ดังนั้นวันที่3จึงเดบิตด้วยเครื่องใช้ ในการซักรีด มันก็คือเครื่องซักผ้าเนี่ยนะครับแต่เราใช้ชื่อของมันก็คือเครื่องใช้ในการซักรีด และการที่เราซื้อนั้นเรายังไม่จ่ายเงินให้กับคนที่ขายเราก็แปลว่ากิจการของเรานะครับมีภาระหนี้สินก็คือเจ้าหนี้นะครับเจ้าหนี้เขาชื่อว่าร้านสมพรดังนั้นเจ้าหนี้เพิ่มขึ้นนะครับก็คือหนี้สินเพิ่มขึ้นจะต้องอยู่ทางด้านเครดิตเราจึงเครดิตด้วยเจ้าหนี้ แล้วระบุชื่อร้านด้วยนะครับก็คือร้านสมพร ตัวเงินนะครับ 52,000 เครื่องก็คือ 100,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็คือด้านเดบิตส่วนเครดิตเจ้าหนี้ร้านสมพรก็ 100,000 บาทเช่นกัน ตามหลักการบัญชีแล้วด้านเดบิตจะต้องเท่ากับด้านเครดิตเสมอนะครับสำหรับการรวมตัวเลขในแต่ละด้านในแต่ละหนึ่งรายการค้า อธิบายรายการว่า ซื้อ เครื่อง ซักผ้า2เครื่อง เป็น เงิน เชื่อนะครับ วันที่4นะครับได้ไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มผงซักฟอกนะครับเป็นเงิน 2,500 บาท ทั้งน้ำยาปรับผ้านุ่มและผงซักฟอกนะครับถือเป็นวัสดุสิ้นเปลืองคือใช้แล้วหมดไปนะครับในทางบัญชีเรียกว่าวัสดุสิ้นเปลืองและเมื่อมันใช้ในธุรกิจซักรีดจึงถูกเรียกว่าวัสดุในการซักรีดดังนั้นเมื่อเราไปซื้อมันมาเราได้มันมามันเป็นสินทรัพย์ดังนั้น เราได้มันเพิ่มขึ้นสินทรัพย์เวลาเพิ่มขึ้นอยู่ด้านเดบิตนะครับดังนั้นวันที่4เราจึงเดบิตด้วย วัสดุ ซักรีด เราได้มันเพิ่มขึ้นมานะครับ ด้วยมูลค่า 2,500 บาทนะครับด้านเดบิต และการซื้อครั้งนี้นะครับจ่ายเป็นเงินสดก็ทำให้เงินสดในกิจการลดลงนะครับเมื่อเงินสดลดลงจึงอยู่ทางด้านเครดิต เราจึงเครดิตด้วยเงินสดนะครับ 2,500 บาท อธิบายรายการค้านะครับก็คือ ซื้อ น้ำยา ปรับผ้านุ่ม ก็คือจะต้องอธิบายรายละเอียดไปนะครับว่าวัสดุซักรีดนั้นคืออะไรบ้าง นะครับ ผงซักฟอก ต่อไปนะครับรายการวันที่ 8 ให้บริการซักรีดกับบริษัทอุดมนะครับได้รับเงินทั้งสิ้น 15,000 บาท การที่เราให้บริการแล้วเราได้รับเงินนั้นก็แปลว่าเรามีรายได้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าธุรกิจหลักก็คือการให้บริการซักรีดและได้รับเงินก็ทำให้เงินสดเพิ่มขึ้น ดังนั้นนะครับในวันที่ 8 นะครับเราก็เลยจำเป็นจะต้องมาลงบันทึกรายการการรับเงินจากการมีรายได้นะครับเราจึงเดบิตด้วยเงินสดนะครับเพราะว่าได้รับเงินสดเพิ่มเข้ามานะครับเงินสดเพิ่มขึ้นอยู่ด้านเดบิตนะครับ ด้วยยอดเงินนะครับ 15,000 บาท และมีรายได้รายได้จะต้องลงด้านเครดิตเสมอนะครับเราจึงเขียนว่ารายได้ ค่าซักรีด 15,000 บาท อธิบายรายการค้านะครับ รับรายได้ ค่า ซักรีด ต่อไปนะครับวันที่ 9 ให้บริการซักรีดแก่นายเจริญนะครับแต่นายเจริญขอค้างชำระเงินไว้ก่อน 1,000 บาทก็คือเราให้บริการแต่เรายังไม่ได้รับเงินนะครับดังนั้นคนที่มาใช้บริการเราและยังไม่ได้จ่ายเงินให้กับเราจะต้องถือเป็นลูกหนี้ของกิจการ เมื่อกิจการมีลูกหนี้เพิ่มขึ้นนะครับลูกหนี้เป็นสินทรัพย์นะครับจะต้องลงทางด้านเดบิตนะครับ เราจึงเดบิตด้วยลูกหนี้ แล้วก็ระบุชื่อนะครับก็คือนายเจริญ ด้วยยอดเงินนะครับก็คือ 1,000 บาท และการที่เรามีลูกหนี้ก็เกิดจากการที่เรามีรายได้ซึ่งรายได้นั้นจะต้องลงทางด้านเครดิตเสมอนะครับเราจึงเครดิตด้วยรายได้ ค่าซักรีด 1,000 บาทเช่นกันนะครับ